สดุดีบทที่146จนถึงบทที่150มีชื่อเฉพาะชื่อว่าบทเพลงสดุดีฮาเลลูยาเพราะว่าใน5บทนี้ ทุกบทขึ้นต้นและลงท้ายด้วยคำนี้ฮาเลลูยา ก็ในภาษาไทยเขาก็แปลมาว่าสรรเสริญพระยาเวห์หรือสรรเสริญพระเจ้าหรือแปลเป็นความหมายก็คือว่าท่านทั้งหลายจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดสดุดี5บทนี้มีเนื้อหาชวนให้เราทั้งหลายสรรเสริญพระเจ้าซึ่งเนื้อหาการเชิญชวนแบบนี้ก็ปรากฏในสดุดี103จนถึง107แล้วก็ในสดุดี111ถึง118ก็เป็นเนื้อหาเชิญชวนให้สรรเสริญพระเจ้า ผู้เขียนดูเหมือนจงใจเอาไฮไลท์มาเก็บเอาไว้ตรง5บทหลังนี้ที่จะเชิญชวนให้เราสรรเสริญพระเจ้าในสดุดีบทที่146มีด้วยกัน10ข้อเป็นคำเชิญชวนให้วางใจในพระเจ้าผู้ทรงเป็นกษัตริย์แห่งซีโยน ในสดุดี146นี้แบ่งออกเป็น3ตอนก็คือเชิญให้สรรเสริญพระเจ้าในข้อ1ข้อ2แล้วข้อ3และ4ก็พูดเหตุผลที่ว่าไม่ควรวางใจในมนุษย์ แล้วก็ข้อ5ถึง10ก็บอกว่าเหตุผลที่ควรจะวางใจในพระเจ้าข้อที่1ถึง2เป็นคำสัญญาว่าฉันจะสรรเสริญพระเจ้าตราบเท่าที่ฉันมีชีวิตอยู่ สดุดี146ข้อที่1สรรเสริญพระยาเวห์จิตใจของข้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดก็คือฮาเลลูยานะเริ่มต้นฮาเลลูยาจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระยาเวห์ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีพระเจ้าของข้าพเจ้าขณะที่ข้าพเจ้า ยังมีชีวิตอยู่ หมายความว่าข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าอย่างต่อเนื่องสืบไป ฉันจะไม่หยุดสรรเสริญพระเจ้าเลยก็คือตราบใดที่ยังมีลมหายใจตราบใดที่ยังมีชีวิตฉันยังจะสรรเสริญพระเจ้าซึ่งเนื้อหาตรงนี้คล้ายๆกับสดุดี104ข้อ33บอกว่าข้ามีชีวิตอยู่ตราบใดข้าจะร้อง เพลงถวายพระยาเวห์ ขณะที่ข้ามีชีวิตอยู่ข้าจะร้องเพลงสดุดีถวายพระเจ้าของข้า เหมือนบทเพลงว่าข้ามีชีวิตอยู่ตราบใดข้าจะร้องสรรเสริญพระเจ้าประมาณนี้ เนี่ยมีเนื้อเพลงทำนองนี้ว่าตราบที่ฉันมีชีวิตอยู่ฉันจะสรรเสริญพระเจ้าเรื่อยไปแล้วก็ผู้เขียนก็เริ่มบรรยายทำไมเป็นเช่นนั้นในข้อที่3บอกว่าวางใจมนุษย์เนี่ยไม่ไหวไม่ได้เรื่องเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีข้อจำกัด และข้อจำกัดของมนุษย์ก็คือความตาย มนุษย์เนี่ยไม่ว่าเก่งแค่ไหนในที่สุดก็ตาย อย่าวางใจในเจ้านาย ในมนุษย์ซึ่งไม่สามารถช่วยได้ เจ้านายในที่นี้ ถ้าแปลตรงตัวคือบรรดาเจ้านายทั้งหลาย ซึ่งหมายถึงผู้ที่มีอำนาจหรือผู้ที่ปกครองในช่วงเวลานั้นๆหรือว่าเป็นกษัตริย์หรือว่าเป็นผู้นำทั้งหลาย อย่าวางใจในเจ้านายอย่าวางใจในมนุษย์ซึ่งไม่สามารถช่วยได้ในอิสยาห์บทที่2ข้อที่22บอกว่าจงหยุดยึดถือมนุษย์ ซึ่งมีเพียงลมหายใจในจมูกของเขาด้วยเขามีคุณค่าอะไรเล่า มนุษย์เนี่ยถ้าเอาลมหายใจออกไปจากชีวิตก็จบละไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีค่าอะไรเลยพระคัมภีร์ก็เลยเตือนอย่ายึดถือมนุษย์อย่าไปไว้ใจมนุษย์อย่าไปยึดติดกับมนุษย์ให้มองดูที่พระเจ้า สดุดี118ที่เราเคยเรียนกันในข้อที่8บอกว่า เข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าก็ดีกว่าวางใจในมนุษย์ เข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าก็ดีกว่าวางใจในเจ้านายเพราะว่ามนุษย์ สักวันหนึ่งเขาก็ตายไป มนุษย์ที่เราไว้ใจไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะอยู่ถึงหรือเปล่าเลยใช่ไหมแล้วจะไปไว้ใจมนุษย์ไปทำไมในสดุดี146ข้อที่4พูดต่อไปว่าเมื่อลมหายใจพรากไปจากเขา เขาก็กลับเป็นดิน ในวันเดียวนั้นความคิดของเขาก็สูญสิ้นไป สดุดี90ข้อที่3บอกว่าพระองค์ทรงให้มนุษย์กลับเป็นผงคลี ก็คือมนุษย์เนี่ยมาจากดินก็กลับเป็นดินเหมือนเดิม ในพิธีไว้อาลัยเราคงได้ยินประโยคนี้บ่อยๆใช่ไหมไปงานศพไปงานฝังเนี่ยนะครับ ซึ่งมาจากในปฐมกาลบทที่3ข้อที่19พระเจ้าบอกกับอาดัมว่า จากนี้ไปเจ้าต้องหากินอาบเหงื่อต่างหน้าและจนกว่าเจ้าจะกลับเป็นดินเพราะเจ้าถูกนำมาจากดิน เพราะเจ้าเป็นผงคลีดินดังนั้นเจ้าจึงกลับเป็นผงคลีดินเหมือนเดิมอันนี้แหละมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าคนนั้นจะเก่งแค่ไหนมีอำนาจแม่แค่ไหนรวยแค่ไหน พอพระเจ้าเอาลมหายใจออกไปจากเขาเขาก็กลับเป็นดินเหมือนเดิม ความคิดของเขาก็สูญไปหมายถึงว่าแผนการต่างๆที่มนุษย์คนนั้นวางไว้ ต่อให้เขามีอำนาจล้นฟ้ามีเงินมีกองทัพอยู่ในมือหรือมีอะไรก็ตามพอเขาสูญสิ้นไปพอลมหายใจออกไปไอ้ความคิดของเขาก็สูญไปก็จบไปแผนการที่วางไว้ก็สูญสิ้นไปด้วย ทำให้นึกถึงคำอุปมาที่พระเยซูเล่าในลูกาบทที่ 12 ที่พูดถึงเศรษฐีโง่ในบทที่ 12 ข้อที่ 19 ก็บอกว่าเขาก็คิดในใจว่า จิตใจของข้าเอ๋ยข้ามีทรัพย์สมบัติมากมายเก็บไว้หลายปี จงอยู่สบายกินและดื่มและรื่นเริงเถิด แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่าโอ้คนโง่ในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องเรียกไปจากเจ้าแล้วของที่เจ้ารวบรวมไว้นั้นจะเป็นของใครเล่า ไม่ว่ารวยแค่ไหนถ้าเพียงแค่พระเจ้าเอาลมหายใจออกไปทุกอย่างที่มีนั้นก็สูญเปล่าไร้ค่าสำหรับชีวิตของเขาดังนั้นในสดุดีบทที่146ก็เลยบอกว่าดังนั้นอย่าไปไว้ใจมนุษย์ไว้ใจไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวตายไปก็เสร็จแล้วจบแล้วช่วยอะไรเราไม่ได้แล้ว แล้วในข้อที่5ถึง10ก็เลยบอกว่าแต่ไปไว้ใจในพระเจ้าดีกว่า เพราะว่าคนที่ไว้วางใจในพระเจ้าจะได้รับพระพร บรรดาผู้ที่เดือดร้อนทั้งหลายเมื่อเข้ามาหาพระเจ้า วางใจในพระเจ้าจะพบกับพระพร ในข้อที่5บอกว่า คนที่ความอุปถัมภ์ของเขาคือพระเจ้าของยาโคบก็เป็นสุข คือผู้ที่ความหวังของเขาอยู่ในพระยาเวห์พระเจ้าของเขา มีคำสองคำพิเศษใน ข้อนี้ก็คือคำว่าผู้อุปถัมภ์กับความหวัง ในภาษาฮิบรูเนี่ยมันมีเป็นคำคล้ายๆกันผู้อุปถัมภ์เนี่ยใช้คำว่าเอเซอร์ส่วนคำว่าความหวังเนี่ยใช้ว่าเซเบอร์มันมันเนี่ยในภาษาฮิบรูมันคล้ายๆกัน เขาใช้เล่นคำตอนนี้เพื่อจะได้จดจำง่ายว่าโอ้พระเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ของเราเราจึงหวังใจในพระองค์ คนที่ จะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าคือใครคือคนที่หวังใจในพระเจ้า คนที่หวังว่าพระเจ้าจะช่วยเขาเขาจะพบการช่วยเหลือซึ่งมาจากพระเจ้า วันนี้ปัญหาที่เราเจอ ตกลงเราหวังว่าใครจะช่วยโอ้ถ้าพี่คนนั้นให้เรายืมเงินเราคงจะคลี่คลายสถานการณ์ได้โอ้โหถ้าเราปิดจ็อบธุรกิจรายนี้ได้เราคงจะหมดหนี้หมดสินพ้นปัญหาแน่นอนโอ้โหถ้าคนนั้นยอมมาช่วยเราเราคงคลี่คลายสถานการณ์ปัญหาต่างๆในชีวิตโอ้สดุดี146อย่าไปวางใจในมนุษย์ แต่คนเหล่านั้นที่หวังในพระเจ้าจะพบกับ การช่วยกู้ ดังนั้น การช่วยกู้จากพระเจ้า มีอันหนึ่งที่จำเป็นต้องมีเพื่อจะให้การช่วยกู้มาถึงก็คือความหวังใจในพระเจ้าวันนี้ท่าน ฝากความหวังไว้กับใคร ฝากความหวังว่าโอ้ใช่ อีกไม่นานพระเจ้าจะช่วยฉัน พระเจ้าจะช่วยฉันปลดหนี้พระเจ้าจะช่วยฉันพ้นจากปัญหาจากความทุกข์ใจพระเจ้าจะช่วยฉันพ้นจากคุกนี้สักทีพระเจ้าจะช่วยฉันให้พ้นจากโซ่ตรวนแห่งความบาปที่มันลังชีวิตของฉัน คนที่ความหวังของเขาอยู่ในพระเจ้าเขาจะพบกับการช่วยกู้ซึ่งมาจากพระเจ้า ความสุขเป็นของผู้ที่ความอุปถัมภ์ของเขาความหวังของเขาอยู่ในพระเจ้า ผู้เขียนสดุดี146บรรยายต่อทำไมเป็นเช่นนั้นเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นผู้ที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกสร้างทะเลและทุกสิ่งที่อยู่ในทะเล พระองค์ทรงรักษาสัจจะเสมอ รักษาสัจจะ เป็นนิจหรือเสมอเนี่ยหมายความว่า นี่คือพระลักษณะของพระเจ้าของฉันคือเป็นพระเจ้าที่ไว้ใจได้เพราะพระองค์รักษาสัญญาพระองค์รักษาคำพูดเสมอเมื่อพระองค์ทรงตรัสแล้วดังนั้นเมื่อ คนนั้นไว้ใจในพระเจ้าเขาจะรับคำการช่วยกู้อย่างแน่นอน คนที่ความหวังของเขาอยู่ในพระเจ้าจะพบการช่วยเหลือจากพระเจ้าโอ้พระเจ้าองค์นี้รักษาสัญญาและ ไม่ใช่พระเจ้าธรรมดานี่ไม่ใช่พระธรรมดาเป็นผู้ที่สร้างฟ้าสวรรค์สร้างแผ่นดินโลกสร้างสรรพสิ่งต่างๆสร้างทะเลและทุกอย่างในทะเลสร้างรายละเอียดทุกอย่างด้วยและเป็นพระเจ้าผู้รักษาสัจจะดังนั้น ให้เรายึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า ใน ข้อที่ 7 ถึง 9 บรรยายเพิ่มเติมให้เห็นถึงการช่วยกู้ซึ่งมาจากพระเจ้าว่ามีคนเดือดร้อน9ประเภท ซึ่งทั้ง9ประเภทนี้พระเจ้า ก็ทรงทำดีต่อพวกเขาได้แก่คนที่ถูกบีบบังคับในข้อที่7 ถึง 9นะคนที่ถูกบีบบังคับคนที่หิว หรือคนยากจนคนลำบากคนที่ถูก คุมขังคนตาบอดคนตกต่ำ คนชอบธรรมคนต่างด้าวลูกกำพร้าหญิงม่าย คนเหล่านี้ คนที่สังคม ถือว่าต่ำต้อยอ่อนแอคนที่กำลังลำบากเหล่านี้เนี่ย เขาจะรับการช่วยกู้ซึ่งมาจากพระเจ้าหากความหวังของเขาอยู่ในพระเจ้า ข้อที่7บอกว่า พระเจ้าทรงทำความยุติธรรมเพื่อผู้ที่ถูกบีบบังคับคนที่ถูกบีบบังคับหรือคนที่ถูกกดขี่ข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรมถูกเอารัดเอาเปรียบพระเจ้าจะทรงประทานความยุติธรรมให้กับเขา พระเจ้าจะทรงช่วยกู้เขา เหมือนสดุดี103ข้อที่6บอกว่าพระเจ้าประทานความยุติธรรมแก่ผู้ที่ถูกบีบบังคับ และประทานอาหารให้แก่คนที่หิว คนที่อดอยากคนที่หิวคนที่ลำบากไม่รู้จะกินอะไรไม่รู้จะทำยังไงต่อเนี่ยถ้าความหวังเขาอยู่ในพระเจ้าเขาจะได้รับการช่วยกู้คนที่ถูกคุมขังไม่ว่าถูกคุมขังด้วยปัญหา ถูกคุมขังด้วยความบาปหรือถูกคุมขังด้วยอะไรก็แล้วแต่ทำให้ชีวิตไม่มีอิสระไม่มีเสรีภาพที่แท้จริง หากเขาตั้งความหวังของเขาในพระเจ้าเขาจะได้รับการช่วยกู้ พระเจ้าทรงให้ผู้ที่กระหายได้อิ่มและผู้ที่หิวพระองค์ทรงให้หนำใจสดุดี107ข้อที่9สำหรับคนที่กระหายพระเจ้าจะให้อิ่มสำหรับคนที่หิวจะได้หนำใจด้วยของดีสดุดี107ข้อที่9คือว่าเวลาพระเจ้าของเราอวยพรเนี่ย คนที่หิวไม่ใช่แค่อิ่มธรรมดานะแต่ หนำใจด้วยของดีโอ้ได้อาหารอร่อยอร่อยโอ้โหได้สเต็กอย่างดีได้อาหารอย่างดีสำหรับคนที่หิวนั้นเนี่ยพระเจ้าของเราเป็นอย่างนี้ หากคนนั้นกำลังทุกข์ใจและเมื่อพระเจ้าทรงช่วยกู้เขามันจะ ดียิ่งกว่าเดิมพระเจ้าไม่ได้ทำให้จากสภาพที่ไม่แย่ๆแล้วกลับมาดีเท่าเดิมไม่ใช่ จะดียิ่งกว่าเดิมเสียอีก ดังนั้นจงตั้งความหวังของท่านไว้ในพระเจ้าเถิด ในสดุดีบทที่107ยังมีพูดบอกว่าบางคนนั่งอยู่ในความมืดบางคนอยู่ในเงามัจจุราช107ข้อที่10เพราะอะไรเพราะว่าพวกเขากบฏต่อพระเจ้าและ หยามคำปรึกษาของพระองค์ก็คือบางคนเนี่ย ตกเป็นติดคุกทุกข์ใจ ติดโซ่ตรวน พบกับปัญหาต่างๆในชีวิต เพราะอะไรเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เชื่อฟังพระเจ้ากบฏต่อพระเจ้าไม่ฟังคำปรึกษาของพระเจ้าแต่สดุดี107ตอนท้ายบอกงี้ว่า แต่เมื่อเขาทุกข์ยากเขาร้องทูลต่อพระเจ้าและพระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ใจนั้นและพระองค์ทรงนำเขาออกมาจากความมืดจากเงามัจจุราชและทรงหักโซ่ตรวนที่ล่ามเขาให้ขาดสะบั้น คนที่กำลังทุกข์ใจครับ ไม่ทราบว่า อะไรก็ตามที่ทำให้ท่านทุกข์ใจ ผมไม่รู้แต่ผมรู้แน่ๆว่าท่ามกลางความทุกข์ใจของท่านหากท่านร้องทูลต่อพระเจ้าและให้ความหวังของท่านอยู่ในพระองค์ท่านจะรับการช่วยกู้ตามพระสัญญาของพระเจ้าผู้ไม่ตรัสมุสาในสดุดี146ข้อที่8บรรยายต่อไปว่าพระเจ้าทรงเบิกตาคนตาบอดทรงให้พยุงผู้ที่ถูกกดขี่ข่มเหงให้ลุกขึ้นพระเจ้าทรงรักคนชอบธรรมคนที่ตกต่ำคนที่ถูกดูถูกดูหมิ่น พระเจ้าจะยกชูขึ้นพระเจ้าจะช่วยเมื่อเขาเข้ามาให้พระเจ้าเป็นที่พึ่งพาของเขาเป็นความหวังของเขา สดุดี145ข้อที่14บอกว่าพระเจ้าทรงประคองทุกคนที่กำลังจะล้มและพยุงเขาพยุงทุกคนที่โน้มตัวลงให้ลุกขึ้น วันนี้ชีวิตของท่านอาจจะพลาดไปแล้วเละไปแล้วพังไปแล้วหรือไอ้สิ่งต่างๆในชีวิตรอบข้างมันพังไปแล้วครอบครัวมันกำลังจะพังไปแล้ว ไม่เป็นไร กลับมาหาพระเจ้าพระองค์จะประคองทุกคนที่กำลังจะล้ม พยุงทุกคนที่กำลังโน้มตัวกำลังจะเสียหลักเนี่ยให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คือใครคือคนที่ความหวังของเขาอยู่ในพระเจ้า คือคนที่เขาให้พระเจ้าเป็นความอุปถัมภ์ของเขาสดุดี146ข้อที่9บอกว่าพระเจ้าทรงปกป้องคนต่างด้าวและพระองค์ทรงค้ำจูเด็กกำพร้าหญิงม่ายและพระองค์ทรงพลิกทางของคนอธรรมก็คือคนเหล่านี้ไม่ว่าเป็นคนต่างด้าวเป็นเด็กกำพร้าหญิงม่ายเป็นคนอ่อนแอคนที่ถูกเหยียดหยาม คนที่ไร้ที่พึ่ง พระเจ้า ทรงปกป้องและทรงช่วยเขาไม่สำคัญว่าวันนี้ท่านถูกเหยียดหยามตกต่ำหรืออ่อนแอสักเพียงไรแต่หากท่านเข้ามาพึ่งพาพระเจ้า ให้พระองค์เป็นความอุปถัมภ์ของท่านท่านจะพบกับการช่วยกู้อย่างแน่นอนพระเจ้าจะทรงพลิกทางของคนอธรรมก็คือว่าพระองค์จะขัดขวางไอ้คนชั่วคนต่างๆที่พยายามเอาเปรียบคนอ่อนแอเหล่านี้ให้แผนการของพวกเขาเนี่ยไม่สำเร็จแล้วตอนท้าย ก็จบลงว่าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงครอบครองทุกชั่วชาติพันธุ์สรรเสริญพระองค์